สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เป็นผู้อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ไม่ได้เข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืน เตรียมตัวลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ ส่วนวันลงทะเบียนเช็คอีกครั้งครับตอนนี้รัฐบาลก็ยังบอก คร่าวๆว่าประมาณวันที่ 16 ธันวาคมแต่วันที่ที่ชัดแบบไม่เปลี่ยนแปลงเลยนี่ คงจะออกมาอีกครั้งหนึ่ง นะสัปดาห์หน้าน่าจะประกาศวันได้แต่ตอนนี้รัฐบาลบอก ประมาณวันที่ 16 ธันวาคมการลงทะเบียนเขาจะเริ่มลง 6 โมงเช้าเป็นต้นไปหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ 16 ธันวาคม ลงทะเบียนครับคนละครึ่งเฟส 2 กติกาทุกอย่างคล้ายกันกับคนละครึ่งเฟส 1ครับก็คือ ผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เสร็จแล้วก็จะต้อง โหลดแอปเป๋าตังมาเสร็จแล้วก็เติมเงินตัวเองเข้าแอปเป๋าตังแล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอย โดยออกกันคนละครึ่งกับรัฐบาล รัฐบาลออกให้สูงสุดวันละ150ซื้อของ นะครับใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอย รัฐบาลจะให้ 3,500 ตลอดโครงการนะครับ5 ล้านคน เริ่มใช้สิทธิ์ 1 มกราคม 64 ถึง 31 มีนาคม 64 อันนี้สำหรับคนใหม่ ได้5 ล้านคนได้ 3,500 บาทเตรียมตัวลงทะเบียนครับ 16 ธันวาคม 06.00 น.เป็นต้นไปหากวันลงทะเบียนเปลี่ยนแปลงประการใดช่องของเราจะ บอก อีกครั้งหนึ่งนะครับรอติดตามข่าวที่ช่องนี้นะครับในขณะที่คนเก่าที่ ใช้สิทธิ์เฟส 1 อยู่ขณะนี้มีอยู่ 10 ล้านคนเฟส 1 นี้เขาโครงการเดิมเขาให้ใช้ได้จนถึง 31 ธันวาคม 63 ได้วงเงินไปแล้ว 3,000 นะครับคนละครึ่ง รัฐบาลก็ให้วันละ 150 เช่นเดียวกันครับ บวกกับเงินตัวเองจับจ่ายใช้สอยนะครับ ผู้ที่ ได้รับสิทธิ์เฟส 1 อยู่แล้วนี้ 10 ล้านคน รับสิทธิ์เฟส 2 ต่ออีกเลยครับไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ 10 ล้านคนเก่านี้เพราะท่านมีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับแล้วก็เงินเก่า 3,000 ถ้าหากว่าใช้ยังไม่หมดภายในวันที่ 31 ธันวาคม ยอดที่เหลือรัฐบาลที่รัฐบาลให้ 3,000 นะหากว่ายังมียอดคงเหลือเท่าไหร่นะครับเขาก็จะยกยอดไปรวมกับเฟส 2 ในเดือนมกราคมก็สามารถใช้ต่อตั้งแต่มกราคมถึง 31 มีนาคมได้ส่วนคนที่รับสิทธิ์เฟส 1 อยู่นั้น ทางรัฐบาลจะทำปุ่มกดให้รับสิทธิ์เฟส 2 ต่ออัตโนมัติโดยจะได้เงินเพิ่มอีก500นะครับ เงินเก่าใช้ไปแล้ว 3,000 เหลือเท่าไหร่ก็ยกยอดไปมกราบวกกับเงินใหม่ที่รัฐบาลให้ กดปุ่มรับเฟส2นะครับ ก็จะรวมเป็น 3,500 นะครับซึ่งก็จะได้เท่ากันกับคนใหม่5ล้านคนได้ครั้งเดียวมีนาถึงมกราถึงมีนา64อันนั้น 3,500 5ล้านคนส่วนคนเก่ามียอดเก่า 3,000 ที่ใช้ไปแล้วหรือใช้ยังไม่หมดบวกกับใหม่500ก็ได้ 3,500 เท่ากันนะครับอันนี้ก็เรียกว่าคนละครึ่งเฟส2นะครับคนเก่ารัฐบาลจะ ทำปุ่มในแอปเป๋าตัง เสร็จแล้วก็กดรับสิทธิ์ วันกดรับสิทธิ์จะนำมาบอกอีกครั้งนะครับว่าสามารถกดรับสิทธิ์ได้วันใด วันนี้ก็เพิ่งวันที่11ธันวาเหลืออีกหลายวันนะใช้เฟส1ไปก่อนไปเรื่อยๆนะครับใช้หมดก็แล้วไปรอกดปุ่มรับ500เฟส2ในเดือนมกรานะครับแต่ถ้าใช้ยังไม่หมดวงเงินเก่าที่เหลือเอาไปรวมกับ500ใหม่ในเดือนมกรานี่ก็คือรัฐบาลแจกนะครับแจกคนใหม่5ล้านคน 3,500 บาทคนเก่า10ล้านคนแจกเพิ่มอีก500 บาทสำหรับคนละครึ่งครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพี่น้องจะได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยและก็ซื้อโดยรัฐบาลออกด้วยครับ สวัสดีครับ